คือผมยอมรับว่า
ใช่ใช่
ตอนแรกเราก็เกรงๆ
เออ
กับถ้าลูกค้าปปชของเรา
เพราะว่าเขานั่งดูเราอยู่
ใช่หน่วยงานทางราชการก็มาดูมอนิเตอร์อยู่
ใช่ใช่ เป็นหน่วยงานค่อนข้างซีเรียสด้วย
แต่ผมก็ตัดสินใจว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เขาจะจ้างเราเพื่อ
ครับ
ฮะ
ใต้โต๊ะทำงาน
ครับ
ใต้โต๊ะทำงานมาแล้ววันนี้
ครับ
เราขาดคุณโปรดิวเซอร์อาร์ตซึ่งตอนเนี้ย ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นมาสักพักละ
ใช่
ซึ่งล่าสุดความเคลื่อนไหวจากเอ่อ
ลายาว
Facebook ของคุณอาร์ตเนี่ย
ใช่เขาไปเขาไปเจอเหตุการณ์มา
ๆว่ายังไงฮะ
ก็ มีเหตุการณ์ระทึกขวัญเนี่ยเกิดขึ้นกับเขาที่ญี่ปุ่นฮะ
ครับผม
คือมัน มีวิกฤต ประจำตัวที่เขาเกิดขึ้นประจำก็คือวิกฤตเกี่ยวกับการขับถ่าย
<laughs> ครับ การเข้าห้องน้ำ
การเข้าห้องน้ำ
อืม
ซึ่งเขาก็น่าจะไปปวดห้องน้ำอยู่ที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่งครับ
เออเข้าใจเลยนะ
และ ครับ
อืม
ภาพที่เขาถ่ายมาคือภาพแทนสายตาของเขาที่กำลังต่อคิวห้องส้วมอยู่นะครับ
ครับ
พร้อมกับแคปชั่นจากเพจอาร์ตเองนะครับ
ครับ
คนขี้ใจลอยคนคอยใจจะขาด
ก็คือตัวเขาเอง
เป็นห้องน้ำที่ญี่ปุ่น
ครับแต่ที่นู่นน่ะผมสังเกตว่าห้องน้ำเขามีเยอะจริงแต่ว่าส่วนใหญ่มันจะห้องประมาณแบบห้องน้ำหนึ่งมีประมาณสองสามห้อง
ทำไม อ๋อ
ถ้าเป็นที่สาธารณะนะเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยผมว่ารอยาวๆ
เหรอ
แล้วคุณอาร์ตอย่างที่รู้ว่าเขาเป็นคนเขาอั้นไม่ค่อยได้ด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่
คือผมว่าเขามีปัญหาเรื่องของจิตในการสั่ง
ใช่มันเป็นเรื่องของจิตนะ
จิตที่สั่งแล้วก็จิตที่ยอมแพ้ง่าย
เออเป็นเรื่องของจิต แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของร่างกายไหม
ร่างกายด้วย
เรื่องของการควบกล้ำ <laughs> ควบควบแน่น
ควบกล้ำ
การ หูรูดอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่ามันเผยอหรือเปล่า
แต่สุดท้ายก็แฟนๆของคุณอาร์ตก็โล่งใจกันเป็นแถบๆเนื่องจากว่ามีคอมเมนต์จากแม่แยมเองนะครับ
ครับ ทำไมอ่ะ เออว่าว่าไง
ส่งเข้ามาบอกปลอดภัยนะครับปลอดภัยแล้วรถไฟจะออกตอนแรกแม่แยมบอกเสร็จหรือยัง
<laughs> ครับ ครับผม
แต่สุดท้ายก็มีการรายงานมาว่าทันท่วงทีนะครับ
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
แต่เกือบขิดเพราะว่าทั้งเบ่งทั้งวิ่งฮะเขาบอก อ้าวไหนตอนนี้มีเราอะไรก่อนดีจะอ่านแชทหรือว่า
อ่าอ่านก่อนก็ได้ฮะ
ครับผม
รายงานตัวค่ะวันนี้ดูขบวนการใต้โต๊ะ
อืม
อี พี สามแล้วค่ะ
ครับ
Easter egg ความตลกคือนามสกุลของคุณธนากรกับผอ.อย่างพีคเลยค่ะ แล้วก็ดีเจนิวเจนมาทั้งพี่มิ้นและแพรวา
เป็นไงล่ะ
เฮ้ยเราไม่เห็นในมิ้นมันถ่ายเลยมิ้นโนะ
เราก็ไม่เจอเจอแพรวา
อ๋อไปแยกไปถ่ายใช่ไหมแยกไปถ่ายเอ่ออะไรรอชมคุณธนากรในบทบาทตัวโกงอ่ะโอเคมีคนเขา
ครับ
เสนอว่าเขาอยากใช้คุณในในบทบาทของตัวโกงในการแสดงนี่เคยมีติดต่อมาไหม
อืม เคยมีติดต่อมา
เหรอเป็นตัวโกงเหรอ
เป็นตัวน่าจะกลัวคือเป็นตัวไม่ดีแต่ผมก็ไม่ได้ฟังว่าบทมันเป็นยังไงเหมือนกันแต่ว่าผมปฏิเสธ
อ๋อเป็นตัวเฮียตัวเฮีย
<laughs> ไม่รู้ว่าถึงกับตัวหรือเปล่า
เหรอ
ใช่แต่ก็ไม่ได้รับอะไร
ไม่ได้รับทำไมอ่ะเพราะคิดว่าเล่นไม่ได้
ไม่ได้รับอะไร เออ พอรู้สึกว่าพอบทมันเป็นดราม่ามากๆผมก็ไม่ค่อยกล้ารับอ่ะเออ
โอเคเดี๋ยวมันไปไม่ถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่แล้วมันผมว่าตัวตัวโกงตัวร้ายมันก็สำคัญเหมือนกันนะ
เหรอ
ถ้าเล่นไม่ถึงนะ
อ๋อมันต้องเคี่ยนเข็นหน้าอ่าอ่าเอาไหมเล่า
เดี๋ยวมันไม่สนุกใช่แต่ว่าถ้าสนใจเนี่ยเราติดต่อมาก่อนนะครับเรื่องเรื่องรับไม่รับให้ผมคิดเองนะครับ
เหรอ
ครับผม
<laughs> เออ
ติดต่อมาก่อนได้
ก็ก็ไม่ค่อยถนัดว่างั้นแต่หน้าคุณมันมันพระเอกเนี่ยรูปหล่อนี่มึงอะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่พระเอกรูปหล่อแต่ว่ามันมันก็ไม่ค่อยน่าเชื่อป่ะ
ถ้า ถ้าเป็นตัวโกงตัวโกงลักษณะแบบไม่ไม่ใช่ตัวโกงแบบ
ไม่ใช่เดินมาแล้วโกงเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่แอคชั่นสมมติเป็นตัวแบบเป็นผู้ชายทิ้งผู้หญิงอย่างเงี้ยได้ไหม
ขี้โกง
เอาก็ได้ถ้างั้นไม่มีปัญหา
อ่าได้จริงๆผมไม่ได้ติดเรื่อง
เป็นแบบ
อ่าอ่า
character แล้วผม
นิสัยไม่ดีอะไรเงี้ย
จริงๆผมไม่ไม่ติดเรื่อง
ไม่ไม่ไม่ใช่
character เลยผมกลัวแค่ว่าเล่นแล้วมันออกมาไม่ดีแค่
อ่า
อืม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 นึกออก
นั้นเอง เออ
สวัสดีคุณพงศธรและคุณธนากรนี่น่าจะเป็นแฟนจากใต้โต๊ะ
สวัสดีครับ
โอทีเอ้ยอะไรนะขบวนการใต้โต๊ะ
พูดชัดเจน ครับ
อืม
สวัสดีด้วยครับ
ครับก็เป็นอีกครั้งที่ผมได้รับบทเป็นเหมือนผู้นำองค์กรนะ
เหมือนคุณเล่นแล้วก็เอา behind the scene แต่เอามา on air จริงกันที่ผมดูอะเหมือนเหมือนกับคุณเล่นอะไรนะมันมีมุกหนึ่งแล้วคุณคุณหัวเราะกันเอง
คือ คือผมยอมรับว่า
ใช่ใช่ใช่
ตอนแรกเราก็เกรงๆ
เออ
กับท่านลูกค้าปปชของเรา
เพราะว่าเขานั่งดูเราอยู่
ใช่หน่วยงานทางราชการก็มาดูมอนิเตอร์อยู่
ใช่ใช่ เป็นหน่วยงานค่อนข้างซีเรียสด้วย
แต่ผมก็ตัดสินใจว่าถ้าเราไม่ทำแบบนี้เขาจะจ้างเราเพื่อ
ครับ
ฮะ
<laughs>
feedback เป็นไงฮะสามตอนลูกค้าปลาบปลื้มไหมฮะ
โอเคครับ
ตอนนี้ถ้าใครที่ไปสำนักงานออฟฟิศของปปชจะมีฉายของเรา
เออ
จริงเหรอ
เหรอใช่ไม่รู้
ป่าป่าป่า
อ๋อเขาเขาก็คงเปิด
นะไม่รู้ว่าทีวี
YouTube อะไรเงี้ยมั้ง
ทีวีภายในเขาเปิดหรือเปล่า
เป็นไปได้เป็นไปได้
ผมก็มั่วไปงั้นเออก็เดี๋ยวเอ่อล่าสุดเนี่ยลง อี พี สามแล้วแล้วก็ศุกร์นี้
ครับ อืม
จะเป็น อี พี สี่
ครับ
ลงลงจันทร์กับศุกร์นะอาทิตย์ละสอง
อืม
อี พี
ใช่
ครับ
เดี๋ยวรอไปดูแล้วกัน
พี่ด้าไปแล้วใช่ไหมคุณวรินดาไปแล้ว
ไปแล้วครับ
คุณวรินดารวยผิดปกติ
คุณวรินดาไปแล้ว
คือเรียกว่าอุ้ยไม่เอาเกือบแล้ว
<laughs> มีคนไหม
มันไม่มีคูดมันจะออกโคตรอะดิ
เหรอ โอเคโอเคอย่าเลยอย่าเลย
อืม ใช่
โอ้ยแย่กว่าคุณอีก
<laughs> นี่ไงนี่ไงก็บอกแล้วเกือบแล้วเนี่ย
เยี่ยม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 
เอ อ
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนอะตรงไหนอะ
นี่นี่กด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 
อ่าตรงนี้ กดกดโอ้ ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน